กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโต้ Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวโต้สิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการขวดถ่านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง ช่วงเวลา6 โมงเนาะพี่น้องเนาะ อันเตาถ่านอยู่พุ่นเนาะอยู่พังนั่นเนาะพี่น้องพุ่นแหละ อยู่พังนั่นพุ่นเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งพูนฝั่งหน้าฝั่งนู่นนะ เดี๋ยวเฮาสิ ขี่รถไถไปเนาะพี่น้องตอนนี้อีพ่อเพิ่นกำลัง ติดรถไถออกมาเนาะเดี๋ยวเฮาสิ ขี่รถไถไปเอารถไถไปเก็บถ่านเนาะพี่น้อง ใส่กระสอบแล้วก็ขนขึ้นรถไถ เป็นบรรยากาศตอนเช้า เนาะ แสงแดดกำลังขึ้นเนาะแดดกำลังขึ้นตอนนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเนาะ นี่เด้อกองเฟืองนะพี่น้อง กองเฟืองนั่นแหละ มีสองกองเด้อฝั่งนี้ก็มี บรรยากาศตอนเช้าๆ รถไถกำลังออกมานะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปเบิ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อกดติดตามบ่าวโต้ Channel เนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเดี๋ยวเราจะขี่รถไถไปนำเพิ่นเลย
เนาะกันเลย
รถไถก็มาฮอดแล้ว แดดกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เถียงนาเฮา นี่ก็สิเป็นหนองปลาเนาะ น้ำก็เริ่มบกแล้วพี่น้อง ปกติ น้ำจะขึ้นฮอดพี่เลย แต่ว่านี่เพิ่นบ่ได้ ขังน้ำไว้เนาะปล่อยน้ำ ทิ่มเพราะว่า ปีนี้บางเทื่อสิได้อันเคาะหนองเนาะพี่น้องผู้ใดอยากสิเก็บปลาก็มาเก็บซอยเด้อ แดดกำลังขึ้น เตาถ่านก็อยู่ใกล้คอกงัวเนาะพี่น้อง อยู่ฝั่งพุ่นแหละ อากาศดี บรรยากาศตอนเช้าๆ ทั้งเทิงพุ่นก็สิมีหนองปลาอีกเนาะพี่น้อง เป็นสายน้ำไหลลงมาแต่ฝ่ายเทิง แถวนี้ปลาบ่อึดเด้อปลาก็หลาย แดดออกแล้วแดดเริ่มแห้งแล้ว อยู่บ้านนอกบ้านนาพี่น้อง อากาศก็ดีตอนเช้า อากาศดีหลาย เมื่อก่อนข้อยอยู่ไทยเนาะ เห็นบรรยากาศแบบซี้ก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่แบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ เห็นคลิปนี้ก็บางเทื่อก็สิคิดฮอดบ้านเนาะ เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งแบบซี้เลย ปลาอยู่หนองก็มีแต่โตใหญ่ๆ เนาะ แต่ว่าเอาบ่ได้ โตใหญ่มันสิอยู่เลิก คันโตน้อยๆ อันมีอยู่แถวตื้นๆ เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเนาะ สิไปหาหน่อไม้แล้วสิถ่ายมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ อันหน่อไม้ก็ธรรมชาติเนาะ บ่ได้ปลูก อยู่ห้วยพู้นแหละหน่อไม้ก็ได้ โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาตัดคลิปไปตอนเอาไปฮอดพุ้นเลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดเตาถ่านแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งวิธีการเจาะเนาะ เจาะเอาถ่านออกจากเตา เพิ่นก็ใช้เสียมเนาะ ต้องเจาะ เฮาต้องลงไปเอาอยู่ทางลุ่มเนาะ วิธีการขวดถ่าน เอาไว้ดังเอง บ่ต้องไปซื้อไผ ซื้อก็แพงช่วงนี้ งัวน้อยฮ้องแล้ว ทางพี้สิเป็นทางดังไฟเนาะ มีน้ำฝนตก เวลาเฮาสิจูดก็ต้องได้เอาน้ำออกก่อนเนาะ สะน้ำขึ้น ใกล้สิแล้วแล้ว ขวดถ่านตัวหนึ่งก็ได้ประมาณ 10 ปลายสอบเนาะ ราคาถ่านช่วงนี้ก็ประมาณ 16,000 17,000 เนาะ ถ่านบางเจ้าก็ดังก็แตกเนาะพี่น้อง ดังบ่ม่วน บางเจ้าก็ดังดี อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ดังเองเนาะ คำซื้อก็เปลืองเนาะพี่น้อง ซื้อเขาก็เปลืองอีก เลยเฮ็ดเอง ไว้ดังเอง
โอ้ ไฟไหม้เบิดเลย มันลม
ง้างอันใหญ่ออกเนาะ เป็นถ่านไม้ลอนเนาะ เอาไว้ดังเอง บ่ได้ขาย เดี๋ยวสิให้เบิ่งภายในเตาเนาะ ฮ้อนหน่อยหนึ่งเนาะ มีอายฮ้อนออกมา เป็นถ่านไม้ลอนเนาะ เอาไว้ดังเอง บ่ได้ขายเด้อ ตอนนี้ก็เอาถ่านออกจากเตาเนาะ มันสิมีขี้ฝุ่นจักหน่อยละ
มันเป็นคุ้งพี่น้องเอ้ย ตัวแล้วบ่ได้มีคืนนะ คือมันละ
สำหรับกระสอบที่ใส่ก็เป็นกระสอบข้าวเนาะ กระสอบข้าวกระสอบปุ๋ยเอามาใส่ เพราะว่าใส่สอบแบบใดก็ได้บ่ได้ เอาไปขายเนาะ ถ้าเอาไปขายต้องใส่สอบอีกต่างหากเนาะ
ดังเลยนะ
ฟันออกให้มันเป็นก้อนน้อยๆเนาะ เวลาใส่กระสอบมันจั่งได้หลายเนาะ ชอบก็ได้ เปื่อยไปแล้ว
ครับ
อ๋อ เข้า
เฮ็ดแล้ว ดึงมันใส่เลย ดึงมันแล้ว รอบนี้เลย ลิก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 
หลังจากที่เฮาเก็บถ่านเบิดแล้วเนาะก็ กระสอบที่เฮาใส่ทั้งเบิดก็คือได้11สอบเนาะพี่น้อง กระสอบใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ ได้11สอบ บัดนี้เฮาก็สิได้เอาขึ้นรถเนาะเอาขึ้นรถแล้วก็ เมื่อไว้อยู่เถียงเนาะเอาไว้ดังอยู่เถียงพอแล้วเนาะ โอเคเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ เฮาก็สิได้เมื่อแล้วเด้อบัดนี้เนาะสิได้เอาถ่านเมื่อไว้อยู่เถียงพอแล้วเนาะใครเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน